ตอนนี้ผมสแกนเนอร์ออกมาแล้ว ผมจะแก้ในคอมละ พอเห็นนะ เปิดไฟ แก้ รู้สึกว่ามันหยาบๆเองไม่รู้พอสแกนมา เปรียบเทียบกับ ของจริง ของจริง นี่งานปั้น อันนี้งาน ของจริงก็ผมว่า ของจริงจะ ได้ให้รายละเอียดมากกว่านะ ผมซื้อ เอ้ย ยางพาราผมก็มีนี่หว่า เลซิ่ง ทำพิมพ์อันนี้ดีเลยวันนี้ ทำพิมพ์อันนี้ แต่อันนี้ก็ไปปั้นแก้ในคอม มองไม่เห็นกัน โอเคครับ มันก็ได้เค้าโครง ลายแล้วเราก็ไปปั้นแต่ง โอเคครับ เดี๋ยวไปปั้นแต่งกันในซีบัต ก็ทำให้คมขึ้นนะ ได้แค่เป็นโครงนะครับ ได้อย่างเสียอย่าง ทำได้ทั้งสองอย่างนะ ทำพิมพ์ เนี่ยโอเคครับ นี่ผมก็พ่นเคลือบไปแล้ว ให้แข็ง เดี๋ยวพ่นเคลือบอีกรอบนึง ให้แข็งไปเลย แล้วก็เอาไว้เป็นโครง หรือจะทำพิมพ์ก็ได้ โอเคครับ สแกนเนอร์ออกมาแล้วครับ ชั่วโมงนึงอะ กว่าเครื่อง simulate นะ เครื่องจะ รู้สึกว่า ยังไงวะ เปิดแฟลช ก็ไม่ แต่ของจริงจะมีความลึกกว่า ของที่สแกนเข้าคอมจะตื้นกว่า ผมก็ต้องไปปรับให้ดู detail รายละเอียดเข้าไป โอเคครับ เดี๋ยว อาจจะไปคลองถมไปวาดรูปเล่นสักหน่อย แล้วก็จิบเบียร์สักหน่อยกลับมาคอมกัน เอ๊ะ ทำไมยอดเบี้ยว ไม่เบี้ยว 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 ลองดูคลิป โอเคครับ เดี๋ยวผมพ่นเคลือบงานปั้นนะ โอเคครับ ได้งานลงคอมแล้วครับ ไปแก้ไฟล์ในคอม แปลงไฟล์เรียบร้อยแล้ว เป็น 3D ละ เนี่ยรายละเอียดต่างกันเลย อันนี้ครับ แทบไม่มีเลย โอเคครับ ไปแล้ว